พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อเช้านี้ผมได้บอกกับพี่น้องประชาชนว่า ในช่วง 4 วันข้างหน้านี้รัฐบาลจะดำเนินการ ให้บ้านเมืองของเราเนี่ยกลับสู่ความสงบสุขโดยเร็วที่สุด กลับไปเป็นบ้านเมืองที่มีการปกครองด้วยนิติรัฐด้วยกฎหมาย ซึ่งจะทำให้บ้านเมืองของเรานั้นมีหลักมีเกณฑ์ซึ่งเป็นความสำคัญสูงสุด ในการที่จะมีความมั่นคงเพื่อเป็นพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมได้ย้ำมาโดยตลอดว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่มีการชุมนุมทางการเมืองหรือมีกิจกรรมต่างๆนั้น รัฐบาลได้พยายามเต็มความสามารถในการที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการเผชิญหน้า หรือการใช้ความรุนแรง แต่กลับปรากฏว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา การชุมนุมกลับพัฒนาการ ไปเป็นการชุมนุมในลักษณะที่ไม่สอดคล้องกับการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ มีการปลุกระดมให้มีการกระทำที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการไปปิดล้อมสถานที่ราชการ การบุกรุก การขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ แม้กระทั่งการตั้งรางวัลไล่ตามจับบุคคลต่างๆซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล ทั้งหมดนี้ครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลไม่อาจเพิกเฉยได้ ในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะมีข้อจำกัดเพราะพยายามที่จะรักษาบรรยากาศของบ้านเมือง แต่วันนี้มีความจำเป็นแล้วครับ ที่รัฐบาลจะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ก่อนที่สถานการณ์จะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ แล้วก็จะมีแต่ความรุนแรงความสูญเสียหรือแม้กระทั่งการเผชิญหน้าระหว่างหมู่พี่น้องประชาชนด้วยกัน ด้วยเหตุนี้ครับผมจึงได้ ดำเนินการประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ในท้องที่ซึ่งเมื่อสักครู่นั้นได้มีการประกาศไปแล้ว และเมื่อได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนี้ ผมได้มีคำสั่งนายกรัฐมนตรี เรื่องการแต่งตั้งผู้กำกับการปฏิบัติงานหัวหน้าผู้รับผิดชอบและพนักงานเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยให้นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับ การปฏิบัติงานของหัวหน้าผู้รับผิดชอบ พนักงานเจ้าหน้าที่และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ทั้งนี้ก็ให้ท่านรองนายกสุเทพนั้นเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในทุกท้องที่นะครับที่ได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินร้ายแรง นอกจากนั้นครับได้มีการออกข้อกำหนด ซึ่งออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ซึ่งได้กำหนด ห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมณที่ใดๆตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปในเขตท้องที่ กรุงเทพมหานครหรือกระทำการใดอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย ห้ามมิให้มีการเสนอข่าวการจำหน่ายหรือทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือพิมพ์สิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใด ที่มีข้อความมันอาจจะทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนในทั่วราชอาณาจักร ห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะหรือกำหนดเงื่อนไขในการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะ ทั้งนี้ตามที่หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินกำหนด ห้ามใช้อาคารหรือเข้าไปหรืออยู่ในสถานที่ใดๆหรือห้ามเข้าไปในพื้นที่ใดๆ ทั้งนี้ตามที่หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินกำหนด และให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนหรือห้ามผู้ใดเข้าไปในพื้นที่ทั้งนี้ตามที่หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินกำหนด จากนั้นก็ได้มีการออกประกาศตามมาตรา 11 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการให้อำนาจหน้าที่ แก่เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับในเรื่องของการจับกุมควบคุมตัวออกคำสั่งเรียกบุคคลออกคำสั่งยึดหรืออายัดอาวุธ ออกคำสั่งตรวจค้นรื้อถอนทำลายสิ่งซึ่งอาคารสิ่งปลูกสร้างสิ่งกีดขวางตามความจำเป็นนะครับตรวจสอบ จดหมายหนังสือสิ่งพิมพ์โทรเลขโทรศัพท์หรือการสื่อสารด้วยวิธีการอื่นใด แล้วก็รวมไปถึงอำนาจที่เกี่ยวข้องกับการ ห้ามมิให้ผู้ใดออกไปนอกราชอาณาจักรนะครับรวมทั้งการซื้อขายใช้หรือมีไว้ครอบครองซึ่งอาวุธสินค้าเวชภัณฑ์เครื่องอุปโภคบริโภคเคมีภัณฑ์หรือวัสดุอุปกรณ์อย่างหนึ่งอย่างใดที่จะใช้ในการก่อความไม่สงบ สามารถที่จะออกคำสั่งให้ใช้กำลังทหารเพื่อช่วยหน้าที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจระงับเหตุการณ์ร้ายแรงนะครับแล้วก็ให้ข้าราชการทหารตามที่กำหนดในคำสั่งนายกรัฐมนตรีเรื่องการแต่งตั้งผู้กำกับการปฏิบัติงานหัวหน้าผู้รับผิดชอบนั้น ช่วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจเพื่อระงับเหตุร้ายแรงหรือควบคุมสถานการณ์ให้เกิดความสงบโดยด่วน ทั้งหมดนี้ครับเป็นการประกาศเพื่อให้มีความพร้อมในเชิงเครื่องมือทางกฎหมาย สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับ ซึ่งจะได้มีความมั่นใจ ที่จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้โดยอยู่ในขอบเขตของกฎหมายภายใต้การกำกับงานของท่านรองนายกรัฐมนตรีซึ่งจะเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานในรายละเอียดทั้งหมด ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับว่า ในการประกาศ ภาวะฉุกเฉินร้ายแรงและการออกประกาศและข้อกำหนดต่างๆทั้งหมดนี้ ก็เพื่อ นำให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด และผมก็ยังยืนยันครับว่ารัฐบาล จะทำทุกวิถีทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความสูญเสีย ให้เกิดปัญหาที่เป็นเรื่องที่จะเป็นเงื่อนไขในการลุกลามของสถานการณ์ต่อไป ขอให้พี่น้องประชาชนได้สนับสนุนการทำงานของรัฐบาล เพื่อที่จะนำความสงบสุขกลับคืนมา ขอให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงความจำเป็นในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะได้มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาตามที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนเมื่อช่วงเช้าต่อไป ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ